อันนี้งานที่สองบ่ว่าแสน
อันนี้ให้ที่สองบ่แม่นงานดอกเป็นให้แบบ
นี่ให้ที่สองนะ
เออดำเลย
อยู่ของเก่า
เออ
ขี่กระเลือนลูก
เฮ้ยบ่แม่นงู ขี่กระเดือนได้ลูกอันนั้นน่ะ เออขี่กระเดือน
ขี่กระเลือนว่างูโอ้ย สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับสาวคิงคำและอานนท์อีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะอานนท์ สบายดีป้าลุงกันลูก โลยมื้อนี้เจ้าสิไปไส มื้อนี้ไปไสลูกหึ มื้อนี้พาป้าลุงไปไสมื้อนี้ มื้อนี้เราก็สิไปตามพ่อตู้ขึ้นมากินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปนำพ่อตู้มากินข้าวตอนเช้าเนาะ ไปทางนี้บ่หึ ไปทางนี้ ไป ให้แม่ย่างก่อนบ่ อานนท์พาแม่ไปเนี่ยก็ลูก พาแม่ไปอยู่ไปทางใด ไป ข้าวเฮาก็เริ่มเขียวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ็ดโมงเช้าหน่อยๆเนาะ ข้าวเฮาที่ว่าเฮาลำไปก็เขียวแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้น้ำไร่นี่ก็เต็มไร่เต็มคันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไร่ที่ว่าเฮาลำไปแล้วก็เริ่มเขียวแล้วเนาะ กำลังกินปุ๋ยที่ว่าเฮาดำอ่าปุ๋ยเฮารองพื้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังกิน ไร่นี่เป็นไร่ ลำแรกๆลำก่อนบ้านก่อนเมืองเลย <laughs> ลำก่อนหมู่เลยเนาะไร่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อานนท์ ไปลูกไป ยังพาแม่ไปลูก ไปยังไปทางใดพ่อตู้ดำนาอยู่ทางใด ลงไปบอกพ่อตู้ว่าเฮ็ดกินแล้วแล้วเด้อเจ้า ตู้เอ้ยขึ้นกินข้าวเด้อเจ้าลงไปฮอดเจ้าบ่าวเด้อเด้อ โดยเจ้า อืมต้นตายก็มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนั้นมันเลดเมื่อกี้นี่มันมีต้นข้าวตัวไหนมันตายก็ตายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันบ่ไหวคือกันมันก็ได้เลดฮ้อนแฮงบ่หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้าย เป็นหยังลูก ข้าวงามบ่ โอ้ยกินแมงกีแตนนั่นติดแขวดำคืออยู่ ไป อืมกำลังแตกกกแตกกอเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ามีเงินมาซื้อปุ๋ยพึกใส่นี่บ้างามบ่ได้เว้าได้นี่ อานนท์น้อยทาย่างอานนท์น้อย <laughs> มื้อนี้มื้อนี้พ่อแสนมานอนน้ำเจ้าบ่ลูก
นอนน้ำเต้า
มื้อนี้พ่อแสนมานอนน้ำอานนท์บ่เฮ้อ
นอนน้ำนุ่นเลย
มื้อนี้พ่อแสนมานอนน้ำนุ่นบ่
นอนน้ำนุ่น
โลยเอาลูก
ด้วย
ไป <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเอ้ยอานนท์ก็สิพาอ่าสาวกินคำลงไปตามพ่อแสนมากินข้าวมื้อนี้อานนท์สิไปไสลูกหึมื้อนี้อานนท์สิไปไสไปนำพ่อมากินข้าวบ่พ่อมาหลับนาซอยแล้วมื้อนี้พ่อนอนนานำมื้อนี้
แม่พอเดินนะ
ช่วง พุ่นอยู่ลุ่มพุ่นลูกไป ไปคันนั้นไปคันนั้นไปลูกอย่าเดียวลังร้ายจังหน่อยตกเลยลูกล่ะตกข้างหน้าเลยไปก่อนแล้วสิพาพ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศ ตอนเจ็ดโมงเช้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแนมผิวเผินเนาะคือน้ำลายเอ้าเอาใส่ใส่ลูกใส่เกือบอยากรวมพุ่นน่ะไปย่างบัดนี้ลูกละก็เสือกระเตยเตเสเตเสอยู่พี่ไปพี่บ่พี่มีมาพี่ลูกกล้าเฮาตานี่ก็มาเจาะแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมาเจาะเบิ่งปรากฏว่าหญ้าลายเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะหญ้าลายลายแต่ว่าตานี่เฮายังบ่ทันได้ลกตานี่เนาะบ่ฮู้ว่าจั่งใดแต่ตานี่พ่อพี่น้องเอ้ยกล้าเฮาอืมไฮ่นี่น้ำลายแท้อานนท์นี่โอ้ไฮ่นี่น้ำลายอีดีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยสงสัยถ้าพ่อเราขังไว้เนาะยันฝนนานตกยันบ่มีน้ำดำบ่พี่น้องเอ้ยเนาะไฮ่นี่น้ำบ่ค่อยอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกล้าตานี่ก็เลยบ่ค่อยงามปานใด
ต้นนี้ไง
อิหยังลูก
ต้นนี้ไง
โอ้ก้อนหินใหญ่ดึกดึกลงหน้าบ่ประตูสิเหยียบแล้วไปไปลูกย่างไประวังตกคะนะไปเบิ่งอยู่จะว่าพ่อแสนลอยไปแล้วบ่จ๊ะพ่อแสนเมื่อยลำหน้าลอยไปแล้วจ๊ะลอยไปปะอันนู้นแล้วจ๊ะ เพื่อนพี่น้องเลยเนาะ ทางพุ่นกะลำกึบอยู่เพื่อนพี่น้องเลย เสียดายกล้องคือลางๆ <laughs> ลมพัดกล้องก็ได้ลางๆ แต่ละคนก็กำลังลำหน้ากันกึบอยู่เพื่อนพี่น้องเลยเนาะ เด้อเด้อ
แม่ดัน
เออย่างไวโพดเว้ย แม่บ่ทันแน่แม่คาแต่ฝอยอยู่ เอ๊ะ น้ำแล้วคันนี่จนสิล้นเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ระวังตกน้ำได้ลูกโอ้โอ้โอ้ย่า โอ้ยขี้ตมเลยอ่ะ
จม
ขี้ตมบ่ลูก
จม
อ่าบ่เป็นหยังลูก อันนู้นใส่อันนู้นใส่เกือบโบกอยู่บ่เปื้อนดอกลูก อืมบ่เปื้อนมันแฮงไปเหยียบไป หั่นน่ะพุ่นน่ะไผน่ะอันนู้นพุ่นน่ะ นั่งอยู่พุ่นน่ะไผน่ะพุ่นน่ะ ไปเบิ่งไปดู
เพื่อน
ใช่ลูกใช่
เพื่อน
ตู้อ้วนบ่
เพื่อนป้อม
มีตู้อ้วนพร้อม ใช่จ้ะพ่อเซน
แม่ลูกบุญใจใจนะ
โอ้พ่อเซนอยู่พุ่นบ่จ้ะพี่พี่พี่ มาพี่ลูกไปพี่ พี่มาพี่มาไว้ พี่พี่มาพี่ พุ่นน่ะไผพุ่นน่ะไผหิวมัดก้าพุ่นน่ะ ไปไปเบิ่งใกล้ๆอยู่แม่นบ่ แม่นบ่พอ ฮะ แม่นบ่พอ แม่นบ่ เอ้ยแม่นบ่ แม่นบ่ ไปซะไปเบิ่งไปซะไป ไปเบิ่งไป มาพี่เนาะ
ไปวงดูดิ
ไป โอ้โอ้ระวังลบหัน ฟ้าวโพดลูกโอ้ยคอยแล่นแน่คอยไปแน่โอ้ ซะแม่นเนาะ เห็นพ่อแล้วก็บึ้งกระบือ อืมไห้นี่บกแล้วเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ เพราะว่าไห้ลุ่มนะมันต่ำกว่ามันเลยบกเนาะไห้เทิง ไปโค้งไปลูกแล่นไวๆอ่า ย่านบางหญ้า อ่า แม่นบ่ลูกแม่นบ่พ่อ จื้ออยู่บ่จื้อพ่ออยู่บ่ จื้อ จื้อบ่ แม่นบ่พ่อ แม่นบ่ <laughs> ป้าไปเบิ่งไปไปเบิ่ง
เพลงบ่น่ะเฮ็ดหยังอะน่ะ
ไปเบิ่ง
อ้าวคือมามือพูดทำมันน่ะ
ไป เฮ็ดหยังล่ะโอ้ย ไป สบายดีว่าสุคน
เออสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
สบายดี
<laughs> อาบน้ำก่อนเนาะมื้อนี้อาบน้ำตอนเช้าพ่อพี่น้องเอ้ย
บางแน่ลูกเอิ้นนะ
โอ้เนาะอนุเพิ่นมาเอิ้นอ่า มาบอกให้เมื่อกินข้าวเนาะ
<laughs>
เออเดี๋ยวดำน้าจะให้นี่แล้วก่อนลูก
เอิ้นไก่แท้ลูก เมื่อกินข้าวไปเพิ่นว่าเพิ่นมาเอิ้นพ่อเฮ็ดกินแล้วแล้วว่าสิ
ได้ยังกินมื้อนี้เนาะ
ได้ยินว่าพ่อถามแล้วยังกินวะ มาตอบพ่อนะแม่
มื้อนี้ ได้ยินบ่พ่อถามนั่นเจ้าเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดแนวกินท่าพ่อน่ะได้หยังกินน่ะ
ได้หยังกินนะลูก แกงหนูเหรอแกงหนู
อ๋อนนท์ เช้าดำนาแล้วเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เราก็มีบ่เสนมาลำนาช่วย
ไปเนาะ
<laughs> ลำคาบเช้าแล้วก็สิไปเฮ็ดเวียกต่อบ่บ่แสน
แม่นแต่มันไปบ้านน้องทินบ่ได้บัดนี้
อืม
บ่ได้ไปแต่โดนนะบ่ว่าเป็นจังไดบ่นี่
บ้านน้องทินพุ่นบ่
อืม
ตอนเช้าก็ลำนาก่อนจักงานจักสองเนาะเช้านี้ได้งานดุมแม่นบ่เช้านี้ค่ะอันนี้งานที่สองบ่บ่แสน
อันนี้ให้ที่สองบ่แม่นงานเนาะเป็นให้แบบแต่ว่ามันให้น้อยเนาะ
นี่ให้ที่สอง ให้น้อยก็เลยเว้างานไปเลยติ <laughs> เห็นให้แล้วน้อยแล้วเว้างานติ
ให้นี่ ทำได้ให้หนึ่งแล้ว
แล้วให้หนึ่งไปแล้วเนาะให้นี่ใหญ่กว่าให้เทิงให้ลุ่มนู่นเนาะอืมให้น้องเฮาก็คือนานเขียวแต่เนาะให้น้อง
นี่แล้วบ่ได้จังสิขึ้นกินข้าวอันนั้นมีหยังอันให้กินแล้วฮะ
อันนู้นมีหยังให้พ่อกินนะลูก <laughs> ส่งขาด
ของขาด
<laughs>
ส่งแต่ปีกายนี่เนาะ
ส่งขาดเลยอยู่ส่ง <laughs> ส่งลงขี้ตมเนาะมันเลยใส่ส่งเก่าปีกายนี่เพิ่นว่าอ๋อมาแล้วเฮ้ยหมุนมาแล้วเฮ้ย
ซื้อส่ง อันนั้นลงมาดำหน้าซอยพ่อบ่ดู
อันนู้นมาลำหน้าซอยพอบ่ลูกหึ
ทำเป็นบ่นาน่ะ ฮะ
อันนู้น
ฮะลงมาดำหน้าเอ้ยน้ำเกาะอ่ะ
หึ โอ้โอ้น้ำโอ้น้ำก็จนนางยืด
เก่งหน่อยซะแล้ว เห็นบ่
เจ้าได้ยังกินพอบ่ะพ่อถามว่าเจ้าได้ยังกิน
คือบ่ชงกาแฟมาให้พ่อกินแน่ฮะ
บ่ได้ชงแน่ยันเจ้ากินข้าวบ่หลายเจ้าคิดว่าสิส่งลงมาอยู่เหรอยันว่ากินข้าวบ่หลาย
ทำให้นี่แล้วก่อนจังเมื่อดอก
มึงแน่เพิ่นชวนเมื่อได้ไดบ่ได้อยู่หึงได้เพิ่นว่าเมื่อได้ได
นัวไป
เมื่อไว้แท้
มาว่านี่มาฮอดเลยเมื่อไปเพิ่นว่า ประตูออกเมื่อ
ให้ลงมาหลับน้ำพ่อก่อนบ่
หลาย
อ่าลงมาบ่
ลงบ่ลงไปลำนาบ่
มาหลับมานี่ได้จะคืนกินข้าวไอ้ลูก
ลำงานนี้แล้วจึงขึ้นกินข้าวลูก
เอ๊ะ
ลุง
ลง
อ้าลงในงานข้าวเลยลงเลย
ลงบ่
โอ้ลงก็สิแก้ส่งบ่ซะบ่แก้แล้วลูก
ลงบ่ลงบ่ลำเป็นบ่มาอยู่ไหนพ่อสิพ่อสิสอนไหมได้ไหมพ่อสิบอกให้หลับหน้าไหม
ลำนาบ่ลงลำนานะพ่อบ่
ลุงมา
ลงลำนาก็ลงโลดถอดถอดแต่เกิบมาแล้วบ่ต้อง
มามามาพ่อสิบอกไหม เกือบลงมารถ
บ่ต้องแก้ดอกส่งนะถอดแต่เกิบมาลูกมาถอดเกิบมาถ้าลงก็สิคืออยู่บ่นี่เหรอ
ไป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 เอ้ยกี่เติมนะว้า
ตื่นมาตื่นมาเอิ้นหาพ่อพ่อก็ลงดำนาพู้นแหล้วลูกว่ะ
อ่ะเออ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 
เอ้ยอานนท์ลงดำนา
อ่าอ่านี่เว้ยแล้วมึงก็จะบอกจะบอกจับนี่จับเบื้องไหนจับเคยเบื้องไหน เคยเบื้องไหน
มึงเนี่ยยังบ่ยังบ่กล้าปะพ่ออยู่
จับเบื้องด้วย ไหนดูว้ายเบิ่งเบิ่งพอสิบอกนี่เบิ่งให้เป็นนี่เด้อนี่จำให้เป็นนี่นี่
เออดำบัดนี่
ใส่มึงดูใส่มึงดูอ่ะ
ลำมึงอยู่ลูก
ดำก็ดำนะแม่
ใส่ไปเลยป่ะจ๊ะแบ่งเอาอีกดู
แบ่งออกอีกน้ำแบ่งน้ำ
แบ่งอีกแบ่งอีกสองอัน
บ่ให้พอดีพอดีดำโลด
เออ โอ้ยใส่แบบนั้นเลยว่ะ โอ้เก่งแน่เดินนี่
เก่งเก่งเก่ง
ได้ก็เป็นบาดนี้ โอ้
อ้าเด้อลำละ
เอาใส่หมองไหมลูกว่าจะใส่หมองเก่า นี่ใช่ไหมสิใช่เป็นบ้างไหมสิ
อยากเบิ่งเด้อกกเข่าสภาพของอานนท์เนาะกกเข่าอานนท์บัดเวลาเป็นกกเป็นกอ
นี่ลูก เออปาโต
โอ้
ใช่ลูก
เก่งแล้วเก่งแล้วนู่นนี่
เนี่ยออกมาถอยหลังออกมาบัดนี้ ไหนอันนี้ใส่พอดีแล้วนี่อ่ะ ถอยหลังออกมาลูกถอยหลังมาก่อน
ถอยหลังออกมาก่อนลูก พอลำงานนี้แล้วพ่อก็ขึ้นแหละ
ให้ใส่หมองเก่า
อ้าเราบ่เคยลงไปเหยียบขี้ตมจักเทื่อเบิ่งท่าทางเบิ่งแหละมือก็แงะออก <laughs> มือก็แงะออกบ่เคยลงไปเหยียบขี้ตมจักเทื่อ
นี่นี่ให้ไปนี่พอจะบอกนี่นี่ ถอยหลังออกมาเลยสินี่ นี่
เห็นบ่พ่อพาเฮ็ดน่ะลูก
จำใส่หมองไหมลูก ให้ไปจำใส่หมองนะ
โอ้เออ
ถอยหลังออกมาวันนี้
ว่าเราบ่ให้กี่ตัวมันรูดอะถอย
ถอยมานี่ลูก
เออเอามาอีกบ่
เป็นอย่างเงี้ย
อ่า
เออคักบ่คักบ่
สูตรไปตู้แต่ยังน้อยบ่
คัก
หักบ่
ดำในมือหูดขึ้นโลด
อ่ะเอามาเอามาจับใส่หมองไป
พี่มาลำพี่ใกล้ๆพี่อยู่หะ
เอาเอาใกล้แม่ไป
ลำใกล้ๆแม่พี่มา
เดี๋ยว ทำมือนี่นะ
โอ้ต้นมัน
ให้เจ้าไปอยู่เบิ่งไว้ ใส่หมองไหมลูกว่าจะไปใส่หมองเก่า
ดำหม่องไม้ลูกลำหม่องมันมีขี้ตมพี่
นี่ เออนี่ดำไปสิ
เออลำไปนั่นเลยลูก
นี่ให้มันเรียงกันไปสิลูก จกกันบ่จ้ะ
เจ้าก็
จกกันยังแดงหมดแล้ว อย่าเอาใกล้นะลูกใกล้กันนะอย่ามองอีกมันใกล้กันโพดนั่นน่ะ เออมันใกล้กันลูก
กกเดียวนี่พอดีแล้วเลยให้นี่
ใกล้กันบ่
เออมันนี่นี่เงี้ยประมาณนี้ประมาณนี้เนาะนี่ประมาณนี้ นี่ใช่ใช่มองนี่มันใช่มองนี่ เออใช่มองนั่นละ พอตรงรถของเขาน่ะ เออพอน้องเออ โอ้หุ่ยรูปกันดีกว่านี่
พูดว่า
ระยะมันล่มเลย
จือแม่นเด้อกกเข่าอานนท์เด้อจือแม่นเด้อว่ามันแตกกกแตกกอมาเบิ่งเด้อเด้อ
นี่ถอยหลังออกมาเลยคือพ่อนี่
มันสิเป็นสภาพแบบใด
เออตัว
อ้าวจกพร้อมโอ้
เออ
เออ
ย จกจนลูกแกน
เออ
ใช่ป่ะดิ
เออพอ ปาโธ
เออเอาทำไมลูกวันนี้เอาทำไมวันนี้
ปา
อ๋อลูกเนาะ
เอาถอยดังมาวันนี้ ถอยดังมา มันดูดกี่ตัวบ่ลูก
ลุย
เอากี่ตัวหลุดตีนจ้ะบ่ มาอันนี้อ่ะ เอาถอยมาอีกวันนี้ ถอยมาใส่ประมาณนี้ลูกใส่ประมาณนี้อย่าไว้ใกล้กันได้พอบอกอยู่
เออ เออ
โอ้
เออ จกพ่อหมุนจก แดกลงนอนแล้วลูกบ่ต้องจกมันหรอกมันเลวแล้วหั่นน่ะ
เออลง
ก็คิดว่าจะว่าให้มันเป็นฮู้
เออให้เป็นหูแล้วเราก็เอาลงหูแล้วจกเลย
พูดนะโอ้ดูกระจุกคอได้หวาน เก่ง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 
ลูกไปสู่กอเลย โอ
เอาเว้ย้
ย
ฮะ
คักแล้วเนาะ
ฮะ ถอยหลังไปหุ่นถอยหลังออกไปลูก
ถอยถอยออกคือพอนั่น
ให้อยู่ของเก่า
เออดำเลยเออ
นู
ขี่กระเลือนลูก
เฮ้ยเว้ยงู ขี่กระเดือนได้ลูกอันนั้นน่ะ
ด้วย
เออขี่กระเดือน
ขี่กระเลือนว่างูโอ้ยลูกเอ้ยบ่จัก ขี่กระเลือนลูกบ่แม่นงู
ตั้งใบตัว
ฝังไว้ บ่ต้องพังมันก็ไต่ลงเองมันดอกขี้ดินมันหมุนไปเองมัน
นี่ลูกนี่นี่เดี๋ยวมันเคยคิ้วคอนี่ไว้
น่ะเห็นบ่พอผ้าดำนะลูก
มีกี่ดวนได้จ้ะ
อืมขี่เดือนได้
หลายบ่ลูก
ได้
แล้วลงมาเลยแม่น่ะ
หลายบ่
ลายนะเจ้าก็ถอยหลังเลยไหม
พอลงมาพี่แต่นี่
น้ำด้วย
ลำนะ เออถอยหลังน้ำ
หลายแล้วก็น้ำท่วมพุ่น <laughs>
อ๋อ
ออกมาได้ป่ะวันนี้
เอาอะไร
ออกบ่ได้บัดนี้
อู้ อู้ได้ยังบอกว่า
โอ้ยเห็นขี่กระเลือนเว้ารัวเลย
เย้เย้
เดือนจิเหรอ
ขี่กระเลือนลูก
นี่ใช่ป่ะนี่ใช่ป่ะนี่นี่
โอ้ยสมบ่ย้านแล้วเนาะเห็นขี่กระเลือนนี่ก็ไปหยอกขี่กระเลือนเฉย
นี่เลี้ยงเลี้ยงไปป่ะนี่ลูกเลี้ยงเลี้ยงต่อไป เอากกไม้เอากกไม้ป่ะนี่พ่อจะเอาให้ไว้ วันใช่ ถอยออกน้ำหน่อยสักหน่อยกี่ตมหลุดตีนไว้นะฮะ
พูดพร้อมนะเฮ้ย เออบ่พูดแล้วกองนี้ กองนี้บ่พูดกองนี้
อย่างง่ายว่ะมันดูด
เอา เอาใส่อีกลูกวันนี้ใส่อีกโมงนี่ตรงนี้ ใส่ ใส่ออกเออ
อ่าสิได้ไวอยู่ดอก ลูกชายมาซอยดำหน้านำ ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะสาวขิงคำก็ได้วางกล้องแล้วก็ไปดำหน้าซอยเพิ่นให้ แล้วให้นี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพื่อที่จะขึ้นไปกินข้าวเช้าเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาแปดโมงปลายแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าเซนก็สิเอาก้าเมียนเนาะบัดนี้ ก็สิพากันขึ้นกินข้าวเช้าแล้วก็จั่งสิเฮ็ดเวียกต่อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ อานนท์ก็จอมซนเบี้ยเบี้ยขี้ตม ไปไปไปขี่ล้อน้ำพอผมไปลูกไปขี่ล้อน้ำพอไป
เก้าโมง
โอ้โอ้โอ้ระวังล้มอ่า เก้าโมงเหรอบ่
เก้าโมงเก้าเลย
โอ้เก้าโมงเลย ไปขี่ล้อน้ำพอลูกใส่เกิบพร้อมเอาเกิบพร้อม
เออพอเอาข้าว
เอาก้าลงก่อนลูก ให้พ่อเอาก้าลงก่อน เพิ่นเพิ่นก็
เป็นซอย
สีซอยคือกันได้เพิ่นก็ <laughs> ซอยทุกอย่างนะลำหน้าก็เป็น โลกก้าก็เป็นอย่างละกกล่างละเงา
เก่งร้ายอันนั้น
เก่งหลายอานนท์
เดี๋ยวพ่อไปพ่อไปเอาเกิบก่อนเด้อ
ถ้าขี่ล้อน้ำพอลูกถ้าพ่อไปเอาเกิบก่อน เพิ่นเนาะเพิ่นก็ขึ้นรถเข็น ถ้าพ่อเพิ่นเรียบร้อยเนาะ คน
แกบอนะ
คนขี้คร้านย่างเลยนี่
แกบอนะ
พ่อไปเอาเกิบลูก ใช่พ่อแน่เฮ้ย
อันคนละหัวนอนคนละหัวนอนคนละหัวนอน
จะลงมาลงมาเอิ้นพ่อกินข้าวลำหน้าซอยพ่อเลยบ่ลูก
เออ
อุ้ยหนาว <laughs> ป้าพาขึ้นไปเดี๋ยวพ่อสู้ขึ้นไปอันอาบน้ำอยู่เทิงบุลูก
ชมหน้า ตะกี้พ่อพ่อ
โทรศัพท์เอาไว้
ไม่มี
เออ
เอ้ยอยู่นี่เนาะ
ไปขึ้นกินข้าว
เอาก่อนเนอกบัดนี้เอาไว้น้องเลย
เจ็ดมัด
พ่อแล้วก็ไล่
เออเจ็ดมัดพอดี
ไล่มัดก้าลงมาลำให้นี่เนาะไว้พี่น้อง
เจ็ดโอ้
ไปแล้วอานนท์ก็พอเนาะ
เจ็ดสิบสี่พอดีสี่มัดเนี่ย
อึบอึบอึบ ลมห่วยๆเนาะเย็นดีมื้อนี้ เดี๋ยวพอน้ำมันบกไว
เก้าสี่มัด
ลมห่วยๆอยู่ พ่อกับลูกเพิ่นขี่ล้อนำกัน ระวังระวังตก เอ้ยยิ้มเฉยจักอันพ่อสิพาเพิ่นตกเฮ้ย
ได้ย่านเนาะ
ยิ้มเฉยบ่ได้ย้านหยังจักดิ
ยังจับอยู่
ยาวนนจับอยู่ <laughs> เอ้ยช่างได้มาเอ้ย
จับอยู่พอแล้ว
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสาวขี้คำก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้สาวขี้คำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี